ถ่ายช็อตสั้นๆเฉยๆว้าว เลิศมาก
นี่
พริกเน้นๆ
<laughs>
ผัดซีอิ๊ว <laughs>
ผักมันเริ่มเลย ใหญ่มาก
กินหมดไหมเนาะ ไปแล้ว วิววิววิวน้องแกะ ฟึบฟึบ
ตรงนี้ก็มีเป็นดอกไม้
สะพานมิตรภาพไทยลาว อันนั้นฝั่งลาวนะคะ ฝั่งลาว ก็ถือว่ายังร้อนอยู่เนาะขนาด5 โมงกว่าแล้ว
5 โมงกว่าแดดยังเปรี้ยงอยู่เลย
อืม
แต่ก็มีลมนะ ลมดี
ชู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 
เออเดี๋ยวตรงนั้นนั่งแบบไหน อย่างเงี้ยเหรอ
ชูชู ฝากกินไหมจะได้ซื้อไปเลย
นั่นน่ะสิอยากกินแบบไหม
ชิดเบาชิดเบา
แบบนี้สองคนค่ะย่างสองกินหนึ่ง
ทานได้นะครับผักเป็นบุฟเฟ่ต์ห้องน้ำก็ฟรีเลยครับ
ยำก็อยาก
<chuckles>
อยากทุกอย่างเลย อยากกินทุกอย่างเลย <laughs>
อยากกินทุกอย่างเลยปอเปี๊ยะ ทอดมัน ยำแหนม
ตุ้มตุ้ม มีต้นกัญชาด้วย ติ้วติ้ว
เออ
นี่ไงเนื้อทอดเนี่ย
เออ
ซื้อไปกินพรุ่งนี้อ๋อปากหนาม
มาเอาไหมล่ะ
ซื้อพรุ่งนี้นั่นแหละเออไม่ใช่ซื้อวันนี้ไปกินพรุ่งนี้ นี่ หมกแบบนี้นะข้าวเหนียวก็มี
อืม ยำ
ยำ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 
ยำยำ
อยากกินโต๊ะไหนดี
อันนี้นั่งแกผมไปบ้านนอน
เออเขาเหินฟาวตัวใดวะ
อันนี้ นอนไปหันแหลนั่งได้นะคะ คุณลูกค้ามีที่นั่งยังคะ2 แถม 1ผักบุฟเฟ่เลยนะคะ
นั่งตรงไหนดี
เอาตรงไหนคะพี่
ไหนดี
ด้านล่างไหม ล่างนะ เอาด้านบนดี
เอาตรงนี้เหรอ
ห้องน้ำมีบริการฟรีค่ะ
เดี๋ยวดูก่อน
เชิญนะคะคุณลูกค้า
จะนั่งนู่นแหละ
ถ้าเป็นซุ้มแบบนี้มันเต็มหมดแล้วค่ะ
นี่ไหม นั่นนะเอาอัน
แต่ว่ากำลังจะชิดเอาตรงนี้นะคะ เป็นตรงนู้นได้ไหมคะซอยสองที่
อ๋อนี่มันเป็นแบบนั่งเยอะ
หรือคุณลูกค้าจะเอาตรงไหนคะ
ตรงนี้บ้างไหมคะ หรือว่ายังไง
ตรงนี้ ได้ค่ะคุณลูกค้าเชิญเลย
แล้วมันจะไม่เกะกะนะเพราะตรงนี้มันมีคนนั่งหรือเปล่า
อ๋อหรือจะเอาตรงนู้นตรงนู้นก็ได้
ค่ะเชิญเลยค่ะกล้ารับลูกค้าหน่อย หาที่นั่งอยู่หรือเปล่าคะนั่งได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเขาถ่ายเราแป๊บนึง
นั่งข้างบนไหมคะ
ดู
คุณลูกค้าเอาตรงไหนคะ
อยู่ดี
ตรงนู้นนะคะ ค่ะเชิญเลยค่ะเดี๋ยวเราเอาเมนูให้นะคะ
ชุบ
โอเค
นี่เนาะ อืม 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 เป็นหมูกระทะ
หมูกระทะ หมูกระทะสะโพก2 แถม 1 <chuckles>
<laughs> เมนูก็ประมาณนี้ สั่งนี้ไปสั่งหมูกระทะ สั่งหมูกระทะ2 แถม 1กับผัดซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊ว <laughs>